นอกจากโสมทองคำแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีตัวอื่นอีกอย่างอย่างตัวที่มันเหมาะกับครีมตัวนี้แล้วเหมาะกับผิวหน้าของพวกเราที่เราต้องการมากๆก็คือความฉ่ำน้ำความชุ่มชื้น
ใช่ ไฮยา
ต้องใช้ไฮยาแต่ไฮยาไม่ปกติ
แล้วไฮ เรามีทั้งโมเลกุลเล็กและโมเลกุลใหญ่ค่ะ
ใช่ หลายคนคงสงสัยว่าไฮยาโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่มันแตกต่างกันยังไง
อืม
ต้องบอกว่าเอ่อโมเลกุลหนึ่งเนี่ยนะคะ โมเลกุลใหญ่คือเราต้องกักเก็บความชุ่มชื้นของใบหน้าของเราไว้ ถูกต้องไหมคะ ไฮยาตัวที่เป็นโมเลกุลเล็กเนี่ยก็คือเราจะทำให้ตัวสารสกัดที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นเนี่ยซึมเข้าไปในผิวได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใช้สองโมเลกุล โมเลกุลเดียวอ่ะมันไม่พอมันทั้ง
มันไม่พอจริงๆนะ
เพราะว่าผิวเราต้องกักเก็บด้วยของเก่าใช่ไหม
คือ ถูกคือปกติเนี่ยถ้าเป็นครีมทั่วไปก็คือเติมไฮยา
อืม
สิ่งที่เจนได้ยินก็คือโอเคเติมไฮยาเติมน้ำให้กับผิวแต่ของเราเนี่ยเก็บไฮยาเก็บความชุ่มชื่นอุ้มน้ำให้กับผิวด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้หน้าเราแบบฉ่ำน้ำแล้วก็แวววาวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ หลายคนคงสงสัยว่าพวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรจริงๆไม่ใช่นะคะ เราเรียนมา เพราะว่า
เรียนจริงๆนะ
เพราะว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ประโยชน์ของสารสกัดสรรพคุณทุกอย่างของสารสกัดแต่ละตัวที่เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหลักละไฮยาที่เราต้องการเพราะว่าแบบมันเกิดความชุ่มชื้น